สวัสดีครับพบผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับวันนี้เนี่ยจะมาคลายข้อสงสัยแล้วก็เรียกว่าเป็นบทเรียนสำหรับคนที่แบบเอออยากรู้ว่าเจ้าตัวแลนด์มาร์คที่ชื่อว่าชิงช้าสวรรค์หลากสีเนี่ยมันดีไหมมันคุ้มค่ากับการทำไหมคืออ่ะผมอธิบาย background เพิ่มนิดหนึ่งนะครับเจ้าตัวแลนด์มาร์คอันนี้ค่าก่อสร้างของมันก็คือใช้เพชร สี่พัน เพชรในการก่อสร้าง ซึ่งจะมีอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ชื่อว่าเครื่องสุ่มลูกบอลเนี่ยมันก็ใช้ราคาเท่ากัน ผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกันไหมพอดีว่า ไอ ดี เนี้ยมันมีแค่แลนด์มาร์คอันนี้ผมหา ไอ ดี ที่มีแลนด์มาร์คอันเนี้ยได้แค่อันเดียวนะครับเป็น ไอ ดี ของเพื่อนผมเองนะ โดยเจ้าตัวแลนด์มาร์คอันนี้ความสามารถของมันก็คือ เมื่อครบรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือก็คือ หนึ่ง วันเนี่ยมันจะผลิตหินวิญญาณคุกกี้ออกมา หนึ่ง ชิ้น โดยที่เป็นแบบสุ่มนะครับย้ำอีกทีนึงว่าเป็นแบบสุ่มบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันคือเลือกตัวอะไรก็ได้มาหนึ่งชิ้น ผมจะบอกว่าไม่ใช่ ผมมาก่อนหน้านี้ก็เคยคิดว่ามันคือเลือกได้หนึ่งชิ้นเอาไม่ใช่เว้ยผมถามเพื่อนก่อนไงเพื่อนมันเสียเพชรไปแล้วเฮ้ยถามแบบเฮ้ยไงวะน่าซื้อไหมมันบอกว่าเฮ้ยมันสุ่มนะครับเจ้าเพื่อนผมอ่ะมันบอกว่ามันไม่คุ้มนะครับซึ่งคุ้มไม่คุ้มเนี่ยผมให้เพื่อนๆที่ดูตัดสินใจเอาเองแล้วกันแต่ ไอ ดี หลักผมอะไม่ซื้อ <laughs> โอเคคุ้มไม่คุ้มผมไม่กล้าตอบเจ้าตัวแลนด์มาร์กอันเนี้ยเมื่อเราซื้อมาปุ๊บใช่ไหมครับอ่ามันจะใช้เวลาในการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการที่จะรับเศษคุกกี้ได้หนึ่งชิ้นนะครับผมนะนี่รูปร่างหน้าตาแลนด์มาร์กเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่นี่นี่พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยอ่ามันจะมีเจ้าตัวคล้ายๆกับรูปหินเนี่ยอ่าผมซูมให้ดูนะครับนี่นี่เนี่ยเห็นไหมมีคล้ายๆกับรูปหินให้ดูนะครับโดยที่ผมเอาผลประกอบการมาให้ดูแล้วกันว่าเพื่อนผมก่อนหน้านี้มันได้อะไรบ้างแต่ของคลิปนี้ผมยังไม่ได้กดรับเพื่อนผมก่อนหน้านี้นะผมถามไปว่าเอ้ยแหมเพื่อนวันก่อนหน้านี้ได้อะไรไปบ้างเพราะว่าให้ถามย้อนไปตั้งแต่เกมเปิดคงจำไม่ไหวเพื่อนมันก็บอกว่าเมื่อวานนะครับมันได้เศษคุกกี้รสพริกมาไอตัวแจกฟรีอ่ะสองวันที่แล้วได้เศษคุกกี้นินจาระดับ common มา สามวันที่แล้วได้เศษคุกกี้กล้าหาญมาเกลือไหมครับผมว่ามันเกลือมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองรับละกันนะครับนะเอ้ยเผลอๆผมเผลอไปกดออกมารับเลยนะรับเลยนะนะครับหนึ่งสองสามฟึบได้เป็น <laughs> โอ้ได้เป็นเศษคุกกี้แพนเค้กนะครับผมนะเข้ามาแหมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนบอกว่ามันไม่ค่อยออก epic เท่าไหร่ยากมากที่จะออก epic นะครับแล้วก็เจ้าตัวแลนด์มาร์กอันนี้เมื่อเราอัปเกรดนะครับมันจะลดเวลาในการผลิตด้วยนะครับก็คือหนึ่งเลเวลเนี่ยจะลดเวลาในการผลิตหนึ่งชั่วโมงนะครับสมมุติว่าเลเวลเราซื้อมาตอนแรกเนี่ยมันจะยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับเพื่อนผมตอนนี้มันมีเลเวลสองก็จะลดเหลือยี่สิบสามชั่วโมงพออัพไปเรื่อยๆก็จะลดทีละหนึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูนะครับอันนี้คือเพื่อนมาบอกว่าอัพได้เลยอ่ะสองไปเลเวลสามกันฟึบโอเครอเวลาสามนาทีเดี๋ยวผมกดเร่งให้เลยแล้วกันจะไม่ต้องรอนะครับอ่านี่พอเราอัพปุ๊บเนี่ยมันก็จะรับเศษได้เลยทันทีหนึ่งชิ้นครับโอ้โหได้เศษสตรอเบอรี่โคตรเกลือเลยนะครับมาอัพต่อไปนะครับใช้เสาอ่านี่เห็นไหมตอนนี้ยี่สิบสองชั่วโมงถ้าอัพเลเวลสี่ก็จะเหลือยี่สิบเอ็ดชั่วโมงเพื่อนบอกว่าถ้ามันใช้เสาก็อัพได้เลยผมก็อัพเลยนะครับนะ ก็เหลือห้านาทีอ่ะผมมีอันนี้อยู่แล้วก็น่าตอนนี้นะครับต้องรออีกไม่เป็นไรใช้เพชรได้เลยเพื่อนเพื่อนรวยมากนะครับนี่อัพปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกดรับได้เลยรอบนี้เป็นโอ้โหกล้าหาญอีกแล้วเฮ้ยมันมีแต่ common กับ rare หรือยังไงวะ epic มันหายไปไหน ดูดิอัพต่อได้ไหมเนี่ยอ่าอันนี้เนี่ยผมว่าผมไม่เก็บใช้ดีกว่าเพราะว่า ไอ ดี เพื่อนผมเนี่ยเจ้าตัวอิดเนี่ย ไอ ดี เนี้ยอิดมันไม่ค่อยเยอะเพื่อนบอกว่าถ้าเป็นเสาเนี่ยก็คือใช้ได้เลยฉะนั้นผมจะหยุดไว้ที่เลเวลสี่นะครับอัพได้สูงสุดที่เลเวลสิบฉะนั้นมันจะลดไปได้ประมาณสิบชั่วโมงก็จะเหลือเท่าไหร่วะประมาณสิบสี่ สิบสาม สิบห้าชั่วโมงอะไรประมาณนั้นซึ่งมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทดลองเหมือนกันผมได้ลองคิดขำๆแล้วว่าถ้ากรณีเราแบบว่าเฮ้ยมีคุกกี้แบบระดับ rare ระดับ common ตันหมดอะแบบห้าดาวแล้วนะอาจจะไม่ต้องห้าดาวหรอกอาจจะมีเศษจนครบห้าดาวอะเออมันจะออกแบบ epic มาให้ไหมหรือมันมีออกโอกาสออกซ้ำตัวที่เราตันอยู่แล้วเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่า ไอ ดี เพื่อน ไอ ดี เนี้ยมันก็ไม่ได้มีตันห้าดาวทุกตัวหมายถึงระดับ rare กับเอ่อ common ผมแบบก็ไม่ได้มี ไอ ดี test ถ้าใครแบบเฮ้ยมี test ห้าดาวแล้วมีเจ้าตัว landmark อันเนี้ยโอ้ถ้ารบกวนส่งมาให้ผมลองดูในเพจก็จะขอบพระคุณมากผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามันห้าดาวหมดอะหมายถึงว่าระดับ rare กับ common นะไม่นับ epic นะมันจะได้ต่อออกแบบระดับ epic ไหมแล้วสมมติถ้าเราซื้อ landmark สองอันนั้นอะเท่ากับว่าได้การันตีเศษ epic ตลอดหรือเปล่านะคือผมมโนไปไกลแล้วแต่ก็คืออย่างที่บอกไปผมไม่มี ไอ ดี ที่ทดลองทำได้ขนาดนั้นได้ฉะนั้นใครรู้จักนะครับก็ลองส่งมาได้เออผมอยากลองดูเหมือนกันว่าอะไรยังไงนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับซื้อไม่ซื้อก็ลองพิจารณาเอาเองละกันแต่เพื่อนผมโดยส่วนตัวมันแนะนำว่าเอออย่าไปหาทำอย่าไปหาซื้อและตัวผมเองก็ไม่ได้ซื้อแต่ถ้าคุณคิดว่าคุ้มก็จัดเลยนะครับ สี่พัน เพชรแล้วก็มาต้องเสียของอัพอีกนะครับนะเนี่ยสี่ขึ้นห้าใช้อิดนะครับผมนะเออประมาณนี้ไว้เจอคลิปหน้านะครับน่าจะช่วยให้เป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยก่อนจะตัดสินใจซื้อสวัสดีครับ